กราบสวัสดี FC ช่อง เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ก็ มา พูดคุยทักทายจากที่ห่างหายจาก FC พระเครื่อง ไป ก็มา ชดเชยวันนี้ก็ วันอาทิตย์วันที่ 19 กุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักครับวันนี้ก็เป็น ผลงานนะฮะงานประกวด ที่โรงเรียนการบิน อำเภอกำแพงแสน นครปฐมครับของวันนี้นะครับเป็นผลงานงานประกวดของวันนี้นะครับก็ มีพระเครื่องมานำเสนอ FC ครับ ก็ เป็นพระที่ ติดรางวัลของวันนี้นะฮะมี พระเครื่องมา ไลฟ์พูดคุยแบ่งปันให้ FC ได้ พิจารณา เผื่อ ว่า ใครเหงา สนใจอยากสะสมพระเครื่องในวันนี้ฮะเป็นพระเครื่อง ที่ น่าสะสม น่าสนใจครับ ที่วางหน้า แปลนให้ FC ได้ชมวันนี้ก็เป็น ผลงานของวันนี้แล้วฮะก็ได้มา ก็เป็น พระที่ สวยฮะเป็นพระสวยที่น่าสะสมก็ ติดโบแดงทุกองค์ฮะ ที่โรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสนครับวันนี้ก็เป็นพระ ยอดนิยมที่นำเสนอในวันนี้ก็ มานำเสนอกันที่10 องค์ครับคือส่ง10 องค์ครับติดรางวัลโบแดงมาในวันนี้นะฮะ ก็ เป็นพระที่ จะเน้นไปทางพระยอดนิยมวันนี้ก็ มาชมองค์แรกแถวบนกันเลยครับ ก็เป็นพระ เครื่อง สายพระหล่อจังหวัดพิจิตร เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตา องค์แรกพระสวยๆนะครับเดี๋ยวนำเสนอองค์นี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นพระที่ เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตา นะครับเป็นพระ หล่อโบราณผิวหิ่งๆฮะองค์นี้ เป็นพระขี้ตาพิมพ์ อาจารย์ฟุ้ง วัดไทยน้ำฮะนี่เป็นพระค่อนข้างเก่าโบราณ นะครับเป็นพระที่สร้าง เป็นพระยุคต้นๆของอาจารย์ฟุ้งฮะนี่เป็นพระที่ค่อนข้างจะ เนื้อหาแบบ จัดๆออกสำริดเลยฮะผิวหิ่งๆองค์นี้ก็ เป็นผลงานที่อำเภอกำแพงแสนวันนี้ครับ อาจารย์ฟุ้งนี้ท่านอยู่ ที่วัดไทยน้ำครับ ก็เป็นเกจิยุคแรกๆที่ สร้างรูปหล่อ พิมพ์พิตา ให้หลวงพ่อเงินต่อมาท่านก็ได้สร้าง พระปิตาในพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา มาพิมพ์หนึ่งครับคือเป็นพิมพ์นี้นะเป็นพิมพ์ อยู่บนคว่ำนะนี่องค์นี้ เป็นพระที่ สร้าง เนื้อหาจัดจ้านฮะ ยุคต้นๆของอาจารย์ฟุ้งฮะองค์นี้ ก็24กว่าครับ นี่ฮะ24กว่าเป็นพระยุคแรกๆของ สัมปัญญูฟุ้งวัดไทยนามเลยฮะนี่เป็นพระที่น่าสะสมมากครับ ก็เป็นพระที่ เก่าเดี๋ยวนี้ก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อยเจอนะฮะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ละ แต่องค์นี้เป็นพระที่หล่อโบราณ ฟอร์มคลาสสิกเนี่ยนี่ องค์นี้องค์แรกครับ FC โอเคครับเดี๋ยว ชมองค์ต่อไปครับ ปิดเข้ากล่องไว้ก่อนครับ องค์แรกก็ นำเสนอหลวงพ่อเงินกันครับ เดี๋ยว ตั้ง วางตั้งของใหม่ ต่อไปก็เป็น องค์ที่สองครับองค์นี้ก็เป็น พระรูปหล่อเหมือนกันครับนี่ก็เป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ออกวัดอินทารามนะ นี่ฮะ เป็นพระรูปหล่อที่ ยังไม่แรงฮะยังราคายังไม่แรง พระนี้ออก2493เขาเรียกว่ารุ่น ใหญ่พวงฮะนี่เป็นพระที่ ยุคปลายๆของหลวงพ่อเดิมฮะแต่ก่อนก็ หาง่ายมากครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะ หายากแล้วครับ หายากแล้ว นี่ก็เป็นพิมพ์ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมฮะ พิมพ์นิยมของท่าน ครับ ก็จะ ข้างหน้านี้ก็จะมีเส้น จีวรช่วงนี้เส้นขนมจีนช่วงนี้ สูงๆเด่นๆอย่างนี้ก็เรียกพิมพ์ มีเส้นขนมจีนช่วงนี้เป็นพิมพ์นิยม ข้างหลังก็ จะมีรอยแตกที่ช่วง ไหล่ข้างหลังครับนี่ไหล่ข้างหลัง ช่วงนี้ฮะนี่ช่วงนี้เขาเรียก หลังแตกนิยม ช่วงนี้ก็จีวรบุ๋ม อย่างนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม รุ่นยายพวงสมัยก่อนก็ เคยราคาพีคๆก็เคย 30,000 อัพมาแล้วนะนี่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ เป็นช่วงสภาวะที่ พระเก็บในสนามก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ องค์นี้ก็ส่ง งานวันนี้ก็ติดรางวัลที่1ใน โต๊ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม นะครับ นี่ครับอีกรายการหนึ่งที่ติดรางวัลครับนี่พระสวยมากครับ ต่อไปก็ดู องค์ที่3นี่เป็นเครื่องราง ก็เป็นเต่า อันนี้ก็เป็นเต่าหลวงพ่อเงิน เต่ามะเฟืองหลวงพ่อเงินนี่ ก็เป็น ไซส์เล็กครับน่ารัก ไซส์เล็กน่ารัก นี่ฮะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ก็เป็นพระที่ เครื่องรางอีกชิ้นหนึ่งครับ ของหลวงพ่อเงินเดี๋ยวนี้ก็ เป็นที่นิยมกันครับ เต่ามะเฟืองหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์นี้ฮะ นี่ครับเต่าหลวงพ่อเงิน ก็ อีกชิ้นหนึ่งครับที่ติดรางวัลที่1ของวันนี้ครับ ต่อไปก็ดู ชิ้นที่4ฮะ องค์ที่4พระองค์นี้ก็เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยครับแต่นี้องค์นี้เป็นพระ จอบเล็กหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเคนนะครับนี่ฮะเป็นพระออกวัดห้วยเคน นะฮะนี่ครับ จีวรตื้นนะ พุทธ พิมพ์จะตื้นๆนะที่สังกติ ให้ดู ไม่ได้ลง กล้องนาน ก็ทำยังไงเนาะ จะให้ดูตรงนี้ เอาคร่าวๆแล้วกันครับ FC เดี๋ยวชี้ให้ดู ช่วงนี้ฮะ ช่วง ขอบสองข้างนี้ กับช่วงนี้ครับจะตื้นๆฮะนี่ช่วงนี้กับช่วงนี้จะตื้นๆเป็น จอบน้ำมันออกหัวเขียนครับ นี่ครับ ก็ดูข้างหลังนี่ครับข้างหลังก็ ลักษณะเป็นพระหล่อทั่วไปครับนี่ครับ หลังก็ลักษณะเหมือนคล้ายๆกับหลังแบบฮะนี่ฮะ หล่อช่อหลังแบบ นี่ฮะ นี่หล่อช่อ นี่ฮะ ตื้นๆฮะ พระค่อนข้างสวยครับ มีเข้าโครง ของพิมพ์มีลูกตาปากจมูกยิ้ม พระนี้พระสวยครับ สภาพนี้หายากมากครับนี่หลวงพ่อเงิน วัดห้วยเขตนี่ก็ออก ปีพศก็2456ฮะนี่พระปีลึก นะ ท่านหลวงพ่อเงินปลุกเสกครับนี่เป็นหลวงพ่อเงิน วัดห้วยเขียนอีกองค์หนึ่งครับติดรางวัลที่หนึ่งของวันนี้ครับ นี่ต่อไปก็ มาดู แถวบนชิ้นสุดท้ายอันนี้ก็ เป็นตะกรุดเนื้อเงินฮะนี่ฮะตะกรุดเนื้อเงินองค์นี้ ครับ FC นี่ก็เป็น ตะกรุดเนื้อเงินยาว3 นิ้วฮะ นี่ก็เป็นตะกรุด เกจิดังเมือง นครสวรรค์อีกองค์ก็หลวงพ่อเดิมนะฮะองค์นี้ก็ เป็นตะกรุดโทนฮะเนื้อเงิน นี่ฮะ ส่งรางวัลวันนี้ติดรางวัลที่หนึ่งครับ นี่ยาว3 นิ้ว เป็นเนื้อเงินครับ นี่ฮะ โอเคฮะ เดี๋ยว ชมแถวล่างกันต่อไปให้ FC นี่ฮะ จุบโอเค ต่อไปก็มาดูแถวล่างก็จะเป็น พระ ที่ได้มาในวันนี้ก็จะมี แถวชิ้นแรกองค์นี้แล้วกันครับนี่พระ หลวงปู่สุขฮะองค์นี้ก็ นี่ดู ยกมาทางกล้องดีกว่า ไปหาย จังนี่ฮะ เป็นพระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองฮะ พิมพ์ข้างรัศมีฮะนี่องค์นี้ก็ เป็นพระที่ สภาพผิวก็ วันนั้นนี้อมเขียวครับ แต่พระจมน้ำหน่อยพระนี่พระสภาพจมน้ำ ข้างหลัง โฟกัสไม่เจอ นี่ฮะ ข้างหลังก็ผิวก็ สภาพแบบพระชายฮะนี่พระชาย นี่ฮะ นี่ไฟ เหลือบๆหน่อยฮะเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวหาโฟกัสก่อนฮะ ครับมาต่อครับ F4 วันนี้ก็นี่ฮะ พระนี่เป็นค่อนข้างจะเป็นพระที่ วันหน้านี่ผิววันหน้านี่ออก เหลือบๆฮะแบบ เนื้ออมเขียวนะครับแต่ว่าเป็นพระจมน้ำฮะนี่ฮะสภาพจมน้ำ เดี๋ยวพลิกดูข้างหลังหน่อยนี่ฮะ นี่ฮะโอ้ ผิวจมน้ำวันหน้าก็ออก เขียวๆนะฮะนี่ฮะข้างขอบตัด พระก็มีรอยจานฮะ ข้างหน้าก็ผิวสัมผัสก็ เป็นพระที่ จมน้ำ นะครับก็อีก ชิ้นหนึ่งครับที่น่าใช้ก็ F4 ชมองค์ต่อไปครับ นี่ครับพอ จะพูดคุยสักหน่อยเสียงแหบเลย ต่อไปก็ดู ชิ้นต่อไปครับนี่ก็เป็น พระ บางขุนพรหม ติดวันที่1วันนี้เหมือนกันเป็นพระ บางพรมกุเจดีย์เล็กฮะพิมพ์แข้งหมอนฮะนี่สภาพก็ ยังพอสวยครับ เนื้อก็เป็นพระฟอร์ม น่ารักครับ ฟอร์มน่ารัก จากข้างหลังก็นี่กระเทาะนิดนึง เป็นโพรงนิดๆเนื้อนุ่มๆฮะเนื้อมวลสารก็ หนึบๆนะครับผม นี่ครับ พระฟอร์มยังน่ารักครับ นี่หากล้องมาซูมให้ดูหน่อยฮะ โอเคฮะได้แล้ว นี่ฮะ ก็ค่อนข้างจะ สั่นๆนะฮะนี่ฮะเนื้อก็ นุ่มๆฮะ นุ่มๆแบบบางคนผมฮะ หนึบๆช่วงนี้ก็หนึบๆหน่อย นี่ฮะนวลๆ ครับผม เอาคร่าวๆแล้วกัน FC สนใจก็ทักมา ชมรูปเพิ่มในไลน์แล้วกันครับต่อไปก็ดู3ชิ้นสุดท้ายนี่ก็ไกล เอาเป็นว่าดู นี่ก็เป็นพระสมเด็จฮะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ฮะ สภาพใช้ นี่ฮะ ข้างหน้าก็หนึบๆพระค่อนข้างจะ ยัง ฟอร์มยังสวยครับ นี่ครับก็ สภาพใช้อันนี้ก็ค่อนข้างจะฟอร์มยังน่ารักครับนี่ครับ เป็นพระ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ฮะ เนื้อหามวลสารก็ จัดๆหนึบๆ โอเคนี่ครับองค์นี้ก็คร่าวๆแค่นี้ก่อนครับ ต่อไปก็มาดู2ชิ้นสุดท้ายครับอันนี้ก็เป็นพระ รูปหล่อ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมฮะนี่ก็เป็นพระ หลวงพ่อคงบางพร้อมปลุกเสกฮะนี่ออกวัดอุบลราชบุรีฮะออกปี2483นี่ฮะเป็นพระหลวงพ่อวัดบ้านแหลม อันนี้ก็เป็นพระที่เกจิสร้าง สมัยก่อนก็เกจิปลุกเสกเยอะครับเอาเด่นๆก็หลวงพ่อคงบางพร้อม พุทธาภิเษกให้ครับมาปลุกเสกให้ก็มีเกจิมากมายครับสมัยนู้น หลวงพ่อคงบางพร้อมก็เป็นเกจิยอดนิยมที่ มีคนต้องการ อยากได้ไป บูชานี่ฮะ จากข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังก็ยังสภาพคงสภาพความสวยและความสมบูรณ์ฮะ ตัวยันยังไม่สึก นี่ฮะ ก็ยังสวยฮะเป็นพระ หลวงพ่อวัดปะแหลมนี่ก็สำหรับคนเกิดวันพุธฮะ นะครับอุ้มบาตร หรือไม่ก็คนที่อยากได้พุทธคุณ หลวงพ่อคง หลวงพ่อ เกจิยุคก่อนครับ เสกก็มีหลวงพ่อบ่ายอะไรแบบนี้ เป็นพระที่น่าใช้ครับ พระปีลึกครับองค์นี้ออกปี2483ฮะ ต่อไปก็มาดู พระองค์สุดท้ายวันนี้ก็มี เป็นพระที่ มีอันตรายฮะหลวงพ่ออูทวด วัดช่างให้องค์นี้ก็เป็น พระปั๊ม มีหูในตัวฮะองค์นี้เป็นพระที่ค่อนข้างที่ ไม่เคยเจอเท่าไหร่ครับ องค์นี้ออกที่วัดช่างให้ปี 2507นี่ขอเลยปี07นะฮะ นี่ฮะนี่ดูข้างหลังครับ นี่ฮะ หลวงปู่ทวดวัด นี่เขียนว่าหลวงพ่อหลวงปู่ทวด องค์วัดช้างให้นี่ครับเขียนไว้ว่า2507นี่ฮะ แล้วก็มี คาถาของท่านเขียนว่านะโมพุทธ นะโมโพธิสโตขันติมยะอิติภควา เป็นพระ นิรันตรายครับนี่ครับ ถ้า เป็นพระ ที่ท่าน สาธุชน อยากได้เป็นพระที่ เด่นไปทาง แคล้วคลาดปลอดภัยฮะ หลวงปู่ทวดนี่เป็นพระ อันดับหนึ่ง นี่ครับที่ เอกองค์ไปทางพระ นิรันตรายฮะเป็นพระที่ เนี่ยคนชายมากเรื่องเด่นไปทางแคล้วคลาดปลอดภัย เนี่ย พระสวยฟอร์มแชมป์ เป็นพระที่หายากเหมือนกันครับถึงจะออกปี07ก็หายาก นี่ระหว่างชมองค์พระกันครับ พระฟอร์มสวยฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่ ดูขอบตัดนะฮะดูขอบตัดนี่ ขอบตัดหลวงปู่ทวดก็ ขอบตัด แบบปี08นี่แหละครับนี่ฮะตั้งตัด นะฮะ ตัดปั๊มแบบปี08ฮะนี่ ฮะเขาก็บอกตัด นี่ฮะ ดูช่วงนี้ก็เนี่ย ตัดคอกระบอกแบบปี08ฮะนี่เหมือนกันครับ พระแท้นี่ดูง่ายครับ FC วันนี้ขอทิ้งท้ายองค์สุดท้ายคือหลวงปู่ทวดครับ ถ้า FC สนใจก็แอดไลน์มา สอบถามราคากันได้ที่ 0857704527 ครับ ก็ขอ ทิ้งท้ายด้วยหลวงปู่ทวดของวันนี้ครับผลงาน สนาม โรงเรียนการบิน กำแพงแสนนครปฐมครับ ก็ขอฝากไลน์ FC อีกครั้งนะครับ และเบอร์โทรครับ 0857704527 ในช่อง YouTube เวียงห้วยแถลงครับสนใจพระชิ้นไหนติดตามมาตั้งแต่คลิป ชมมาก็ สอบถามกันมาได้ครับว่าองค์ไหนยังอยู่หรือเปล่า ว่าไปหรือยังมีคนบูชาหรือยังอยู่ไหมอะไรก็ ทักแอดไลน์มาสอบถามราคากันได้ครับเพราะว่าพระบางอย่างก็ บางองค์ก็ไปแล้วบางองค์ก็ยังอยู่ หรือไม่ก็คลิปนี้คลิปล่าสุดก็ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ติดตามผลงานกัน เป็นกำลังใจแอดไลน์กันมาสอบถามราคากันได้ครับ วันนี้ก็ขอทิ้งท้าย เพียงเท่านี้ครับผมเวียงห้วยแถลงขอกล่าวคำว่าสวัสดีขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและ ให้กำลังใจ ช่วงนี้ก็ สู้ๆกันไปครับกับสภาวะเศรษฐกิจในการตลาดของต้นปีครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีครับผม